สวัสดีค่ะมาพอก็พร้อมแล้วค่ะวันนี้หอมสิพาไปกินตำบักหุ่งกับเอออะไรยังก็หนังหมูเอ้ต้มด้วยค่ะหนังหมูต้ม มีเนื้อหน่อยหนึ่งแต่ว่าเน้นหนัง อยากกินหนังหมูมื้อนี้ ก่อนอื่นนะขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะมาค่ะมากินน้ำกันสุขุสุขคนทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชียแซ่บๆน้ำกันค่ะ ตำบักหุ่งสุดยอดเลยนะคะมื้อนี้เผ็ดสุดยอดเลยเผ็ดเผ็ดเลยค่ะน้ำลายไหล ลวกเออหนังหมู หอมเอาไปหอมเอาไปย่างแล้วหอมเอามาลวกอีกเดือนนึงเพราะว่าย่านมันเหนียวนะก็มีบักพริกด้วยค่ะบักพริก ไส้ละลีผักกาดแล้วก็มีมื้อนี้มีข้าวเหนียวด้วยค่ะอยากกินข้าวเหนียวแซ่บๆ เอาถุงห่อสิเพราะว่ามันเริ่มหนาวๆแล้วเอาถุงห่อสิมันสิได้แอ อุ่นๆด้วยค่ะ มาค่ะแซ่บๆหอมเดี๋ยวหอมไปเอาจานก่อน แซ่บๆน้ำกัน ข้าวหนึ่งไม่ไหม้หอนๆเลยค่ะ กินแล้วก็สิโทรหาแม่โทรหาแม่แล้วหอมก็สิไปเฮ็ดงานด้วยค่ะ มาค่ะแซ่บๆไปที่เนี่ย อืม เผ็ดสะใจเลยตำบักหุ่งมือ หอมก็เลยกินข้าวนำ อืม แซ่บ แซ่บ น้ำตำบักหุ่งก็แซ่บ เผ็ดสุดยอดเลย ตำพริกแห้ง อืม พริกหวานเด้อค่ะพริกหวาน บ่ค่อยมีเม็ด เม็ดมันจะบ่ค่อยมี อืม คิดจังไหนบ่อยากกินหนังหมูแต่ละคำว่าสิเอาไป เอาไปลาบ <coughs> หิวคักหลายเคยเลยบ่เฮ็ด ต้มกินกับตำบักหุ่ง อืม ว้าเผ็ดเผ็ด <coughs> หอมจะได้ ทอดไข่ ทอดไปทอดไข่กับข้าวเหนียวไปกินแลงเพราะหอมเฮ็ดงานตอนแลง เห็นผู้นั้นผู้นี้กินโอ้ยอยากกินหลาย ไม่ได้ทอดหอดไข่ ตำบักหุ่งนี่ถ้าบ่เบิดนะหอมจะแช่ตู้เย็นไว้กินมื้อหลังเพราะว่า บักหุ่งมันแพง หน่วยหนึ่งหน่วยละสามสี่ร้อยพุ่นนะสามสี่ร้อยบาทพุ่นนะแพงคัก หน่วยหนึ่งก็สิตำแบบประมาณสามสามรอบ ประมาณนั้น ค่าใช้จ่ายก็แพง อิหยังแพงเบิดอะ น้ำก็ว่าถิ่มเด้อหอมว่าถิ่ม กินตำบักหุ่งยามใดคิดฮอดแต่บักบักต้นบักหุ่งอยู่บ้านต้นบักหุ่งอยู่บ้านดกดก ใจอยากปลูกบักหุ่งอยู่นี่หรอกนะต้นบักหุ่งอยู่นี่แต่ว่า มันหนาวมันมันบ่ขึ้นดอกค่ะ ถ้าตำแตงกับตำแครอทนี่หอมสิบ่แช่ตู้เย็น เพราะมันบ่ค่อยแพง ตำหุ่งนี่ต้องแช่ตู้เย็นก่อนแพง หอมก็อิ่มแล้วเด้อค่ะ <coughs> หอมสิไปทอดไข่ แล้วก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงานด้วยค่ะก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หอมด้วยค่ะดูแลสุขภาพด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ